สวัสดีครับ ผม อาร์ ซี ทู ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ UBiQUiTi เป็นประเภท ไอ พี Camera ตัวนี้เป็นรุ่น UniFi Video Camera Dome นะครับ หรือว่า UVC-Dome ตัวอุปกรณ์สามารถเข้า config ผ่านเว็บ หรือว่าดูมอนิเตอร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้วนะฮะ ตัว ไอ พี ของเขาก็จะเป็น default หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดยี่สิบ นะครับ แล้วก็รองรับซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็คือ UniFi Video Camera นะฮะ ซอฟต์แวร์ก็ดาวน์โหลดในเว็บ ยู บี เอ็น ที ดอท คอม ได้เลย ตัวซอฟต์แวร์สามารถมอนิเตอร์ได้ทั้งตัวที่เป็นรุ่นนี้นะครับ ที่เป็น UVC-Dome หรือว่าตัว ยู วี ซี ธรรมดา หรือว่า ยู วี ซี ที่เป็น Pro ก็ได้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็มอนิเตอร์ ห้าสิบ เครื่อง ห้าสิบ กล้องนะครับ รองรับได้สูงสุด หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็รองรับที่เป็น เอ็น วี อาร์ นะครับ ก็ต่างหาก สามารถเป็นบล็อกต่างหากได้นะ ไม่ต้องใช้กับคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ก็ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล เป็นแบบ Indoor นะครับ Wide Angle ไอ พี Camera นะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ Infrared นะครับผม เป็นในเรื่องของตัวอุปกรณ์ก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะฮะ กรณีที่แสงน้อยนะครับ ดูในที่มืดได้เลย ตัวนี้ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม ด้านหลังก็จะมี อ่า ก็จะบอกฟีเจอร์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กับตัว UniFi เอ็น วี อาร์ ต่างหากได้ ตัวฮาร์ดดิสก์ของ เอ็น วี อาร์ ก็อยู่ ห้าร้อย กิกกันนะครับผม รุ่นนี้ใช้ PoE นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ แล้วก็ เอ่อ HD เจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล สามสิบ เฟรม per second นะครับผม เอ่อ ดูได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มีอินฟราเรด สามารถ เอ่อ cut filter นะครับผม Wide Angle Lens นะครับผม แล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ Wide Angle ตรงนี้ก็มุมกวาดแนวนอนนะครับผม อยู่ประมาณ แปดสิบแปดจุดแปด องศานะฮะ ส่วนแนวตั้งอยู่ประมาณ หกสิบสาม องศานะครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ มันไม่ออก ส่วน เอ่อ แนวลึกก็ เก้าสิบแปดจุดสอง นะครับ พอร์ตแลนตรงนี้ความเร็วอยู่ที่ สิบทับร้อย เมกะบิต per sec นะครับ มี micro SD รองรับ สามารถบันทึกลงตัว SD ได้นะครับ กรณีที่ไม่ต้องการลงซอฟต์แวร์ แต่แนะนำว่าแนะนำเป็น motion หรือว่าเป็น capture เป็นรูปนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ การติดตั้งนะฮะ อยู่ตรงนี้กับด้านนะฮะ เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Patch cord เอ ซี ที่เป็น PoE นะครับผม มาให้ในกล่อง PoE ใช้อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ PoE ก็จะมีช่อง อ่ะ ช่อง แลน กับ PoE นะครับผม ต่อยังไงก็คือ แลน เนี่ยเราลากกันใกล้ๆกับ network หรือว่าสวิตช์กับเราของเรานะฮะ แล้วก็ PoE ก็เข้าตัวอุปกรณ์ ก็ลากยาวไปได้เลย ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสายแลนผู้ใช้งาน ดูที่ตัวอุปกรณ์กันนะครับผมในกล่องก็หมดแล้วมีสติกเกอร์นะครับสำหรับติด เวลากะระยะนะครับก็แปะเอาไว้แล้วก็ เจาะได้เลย ในกล่องก็หมดแล้วนะครับผม ที่ตัวอุปกรณ์นี่นะครับ เลนส์ อันนี้คือเลนส์ของเขานะครับแล้วก็จะมีจุดข้างล่างนะครับก็จะเป็นเหมือนตัว detect ความ อินฟราเรดนะครับผม detect detect แสงนะครับผมแล้วก็จะมีอินฟราเรดรอบตัวอุปกรณ์นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถหมุนออกมาได้นะครับ จะมีอยู่สามชิ้น ก็คือตัวล็อก แล้วก็ตัวที่ยึดกับฝ้านะครับ ตรงนี้ก็ ปรับให้ตรงถ้าจะต้องการเอาออกนะครับปรับให้ตรงกัน กับตัวที่เป็น สัญลักษณ์ลูกศรนะครับ ก็ให้ดันแรงนิดนึงแล้วก็ มันก็จะออกมาได้นะครับ ชิ้นที่สองแล้วก็ตัวอุปกรณ์หมดแล้ว ตัวนี้เป็นแบบ fix นะครับผม fix กล้องหมุนได้ปรับก้มเงยได้ส่วนซ้ายขวาก็หมุนเอานะครับ พอร์ตแลนสิบทับร้อยนะครับมีช่อง เอส ดี card อยู่ตรงนี้นะฮะ รองรับ PoE เท่านั้นนะครับตัวอุปกรณ์ ตัวนี้ ก็ในกล่องมีให้ ประมาณนี้นะครับผมเอ่อตัวอุปกรณ์ ซี พี ยู จะเป็นเอ่อ process processor นะครับ เอ อาร์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสามหก เจ เอส อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็แรมก็เป็น ดี ดี อาร์ ทรี นะครับ สองร้อยห้าสิบหก เมกะบิต per sec นะฮะ แล้วก็เรื่องของการดูภาพ ก็อย่างที่บอกลงซอฟต์แวร์นะครับติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ก็สามารถบันทึกลงซอฟต์แวร์ได้เลยเพราะว่าซอฟต์แวร์ก็จะเป็น เอ็น วี อาร์ ในตัวนะครับกรณีที่ไม่ต้องการซื้อ UniFi เอ็น วี อาร์ ต่างหากนะครับผม แล้วก็เลนส์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็โฟกัสอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้เหมาะสำหรับในการ fix ติดบนฝ้านะครับผม แล้วก็ดูในที่แสงน้อยได้นะครับลงซอฟต์แวร์ได้สามารถรีโมทจากข้างนอกเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ คงไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็คือจบแล้วครับ ก็ขอจบการแกะกล่องนะครับผมตัวอุปกรณ์ของ UBiQUiTi เป็น ไอ พี Camera นะครับรุ่น UniFi Video Camera Dome นะครับหรือว่า ยู วี ซี ขีด Dome นะฮะก็ขอจบการแกะกล่องเพียงแค่นี้นะครับถ้าสนใจก็เข้าไปที่เว็บ sys ทู ยู ดอท คอม ได้เลยครับสวัสดีครับ